บทที่ 24 น้องแท็ก น้องน้ำตาล เดี๋ยวออกไปทักทายแฟนคลับกลุ่มของเมียมโนก่อนนะคะ นกเล็กมาตามธีรนันท์ให้ออกไปทักทายแฟนคลับกลุ่มแอดมิน ทีมเมียมโน ก่อนที่ประตูจะเปิดในอีก 15 นาทีข้างหน้า อย่างน้อยให้ผัวมหาชนและคู่จิ้นได้ทักทายทีมแอดมิน ที่มักจะตามไปเชียร์ทั้งสองคนตามที่ต่างๆอยู่เสมอ ให้ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพื่อเก็บภาพไปลงตามช่องทางต่างๆที่ตัวเองมี ถือเป็นการช่วยโปรโมทศิลปิน และเป็นการขอบคุณกลุ่มแฟนคลับ ที่เป็นกำลังสำคัญที่คอยดูแลติดตามศิลปินด้วย ครับ พี่นกเล็ก ธีรนันท์เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อนจะเดินตามนกเล็กออกไปที่ด้านข้างเวที คุณศรีสวัสดีค่ะ นกเล็กที่เดินนำศิลปินเข้ามา เอ่ยทักทายสมรศรีและคนอื่นๆ ธีรนันท์ที่เดินยิ้มมาแต่ไกลยกมือไหว้ทุกคนพร้อมรอยยิ้ม ตามด้วยน้ำตาลตมิสาและแพรวพราวผู้จัดการที่เดินตามมาติดๆ พี่นกเล็ก พี่แท็กน้องน้ำตาล คุณแพรวสวัสดีค่ะ สมรศรีพร้อมทีมแอดมินเมียมโนจำนวนประมาณ 5-6 คนยิ้มแย้มยินดี เมื่อเห็นผัวมหาชนและคู่จิ้นเดินออกมาทักทายก่อนงานเริ่ม บางงานจะได้เจอหลังจากงานเสร็จ แต่ก็มีบางงานที่ได้เจอก่อนงานเริ่มแบบวันนี้ สวัสดีครับพี่ศรี พี่เปิ้ล พี่จ๋า น้องเล็ก พี่บุตร น้อง ตวง เฮ้ย แฟนเขาทำไมถึงมายืนอยู่ในกลุ่มแอดมินเมียมโนได้เนี่ย พี่แท็ก สวัสดีค่ะ สมรศรีเอ่ยทักทายพร้อมเดินเข้ามากอดเขา พอเห็นผัวมโนมองหน้าแอดมินคนใหม่ ท่าทางประหลาดใจก็ยิ้มออกมา นี่น้องตวงค่ะ ครูที่สอนน้องแท็กทำขนมไงคะ ประหลาดใจใช่ไหมล่ะคะ ว่ามาได้ยังไง น้องตวงเป็นแอดมินคนใหม่ของบ้านเราค่ะ ฮะ เบบีตวงของเขาไปเป็นแอดมินคนใหม่ของกลุ่มเมียมโน ไปเป็นได้ยังไงเมื่อไหร่ไม่ยอมเล่าให้ฟังเลยธีรนันท์มองตามคนรักด้วยสายตาคาดโทษ ส่งข้อความไปก็ไม่ยอมอ่าน น้องตวงเป็นแอดมินทีมเมียมโนเหรอคะพี่ศรี ธีรนันท์หันไปถามสมรศรี ใช่ค่ะพี่แท็ก และเครื่องดื่มและของว่างวันนี้ ก็มาจากคอฟฟี่เดอะปารีสนะคะ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะคะ ร้านที่ให้น้องแท็กไปเวิร์กช็อปช่วยสอนจนน้องแท็กรับบทคุณสรันทำขนมออกมาได้ดูดีถูกใจเมียๆมากๆ จริงๆสอนกันนอกรอบอีกหลายรอบเลยแหละ ถึงได้ท่าทางที่เป๊ะขนาดนั้น ตอนนี้เขาเก่งขนาดที่ทำคัพเค้กง่ายๆได้แล้วด้วย เซอร์ไพรส์มากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน ขอบคุณน้องตวงด้วยนะครับ ธีรนันท์ยิ้มให้สมรศรีและพี่ๆน้องๆทีมเมียมโน และเผื่อแผ่รอยยิ้มนั้นมาให้คนรักด้วย พี่ตวงสวัสดีค่ะ น้ำตาลเอ่ยทักทายคนอื่นและทักทายตวงพรด้วย เพราะคุ้นเคยที่สุด เจอกันที่คอนโดมิเนียมบ่อยๆ น้ำตาลสวัสดีค่ะ วันนี้พี่มีคนขับรถส่วนตัวมาด้วยนะคะ ขอแนะนำคุณทิมค่ะ ตวงพรอ้อมไปด้านหลังไปสะกิดราชานนท์ที่นั่งหลบมุมแอบไปคุยโทรศัพท์อยู่มุมนึง ให้ออกมาทักทายคนอื่นๆ ราชานนท์รีบวางสายจากเลขาเมื่อถูกสะกิดตาม พอเห็นว่าตมิสายืนอยู่ก็ยิ้มให้ แต่ไม่ได้แสดงตัวออกไปว่าเป็นใคร ตวงพรดึงเขามาด้วยให้อยู่ด้วยกันมารวมกลุ่มกับเมียมโนทั้งหลายของคู่จิ้นของแฟนเขา และตอนนี้เขาเปิดโลกมากว่าผู้หญิงที่คลั่งไคล้ดารา ขนาดตั้งกลุ่มเมียมโนขึ้นมาเนี่ย คือคลั่งไคล้กันหนักมากจริงๆ ยอมมายืนขาแข็งจัดเรียงทุกอย่างให้พร้อม ทำด้วยใจไม่รับค่าจ้างใดๆ เขาทึ่งในความทุ่มเทนี้มาก จนต้องมองงานของแฟนสาวใหม่ว่า สามารถสร้างความสุขให้กับคนได้มากขนาดนี้เลยเหรอ นกเล็กเมื่อเห็นว่าตวงพรและราชานนท์ที่เขารู้จักแพรวพราวว่าคบกับตามิสาอยู่มารวมอยู่ในกลุ่มนี้ก็คลายใจหายห่วง คิดลู่ทางในหัวว่ายังไงก็ต้องหาทางสะกิดตัวแม่ หรือหัวเรือใหญ่ของแอดมินอย่างสมรศรีให้รู้ตัวว่าอะไรเป็นอะไร เผื่อต่อไปแท็กธีรนันท์กับน้ำตาลเปิดตัวแฟนขึ้นมา กลุ่มนี้จะได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ support การคบกันของคนทั้งคู่ เพราะจะว่าไปตามจริงทีมแอดมินมีอิทธิพลมาก ในการชักนำทางด้านความคิดให้กับกลุ่มแฟนคลับ เพราะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการสื่อสารกับสมาชิก ถ้าแอดมินเห็นด้วยกับความรักของศิลปิน คนส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่น่าจะเห็นด้วยเหมือนกัน ในฐานะผู้จัดการมืออาชีพอย่างนกเล็ก ก็ต้องดูลู่ทางให้ศิลปินอยู่เสมอ และดีแล้วที่ตวงพรมาทำความสนิทสนมคุ้นเคยกับทีมแอดมินแบบนี้ ทุกคนจะได้เห็นว่าแฟนตัวจริงของศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบ น่ารักและเหมาะสมแค่ไหน ที่จะดูแลคนที่พวกเขารักและชื่นชอบในแท็กธีรนันท์เหมือนกัน น่าจะทำให้พวกเขาสื่อสารกันได้เข้าใจมากขึ้น มาค่ะทุกคนมาถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ ยังพอมีเวลา วันนี้เอาทั้งแบบหมู่แบบเดี่ยวเลยนะคะ นกเล็กเรียกช่างภาพส่วนกลางให้มาถ่ายรูปเก็บไว้ จะได้ส่งให้ทางผู้จัดและทางช่องต่อไป ส่วนแฟนคลับแต่ละคนก็ใช้กล้องของตนเองถ่ายไปด้วย เพื่อเอาไปลงในกลุ่มและช่องทางส่วนตัวของตนเอง บีไม่ยอมอ่านข้อความแท็กเลยนะ ไม่บอกแท็กด้วยว่าจะมาอยู่กับพี่สี เทียนันเอ่ยกระซิบกับแฟนสาวเมื่อถึงคิวเธอได้ถ่ายรูปคู่กับเขา เซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะ ที่สุดเลยครับ งานนี้เป็นงานแรกนะคะ ถือว่าซ้อม พี่สีชวนตวงไปงานอื่นๆอีกตั้งหลายงาน ต่อไปตวงสามารถไปชูป้ายไฟให้แท็กตามที่ต่างๆได้แล้วนะคะ จะตามไปเก็บภาพลงกลุ่มให้สมาชิกได้ดูกันค่ะ คืนนี้สนใจเป็นช่างภาพส่วนตัว เก็บรูปที่ระเบียงห้องแท็กไหม บ้า สองคนยืนถ่ายรูปกันกระซิบกระหนุงกระหนิง จนทีมงานแอดมินคนอื่นที่แอบจิ้นตวงพรกับธีรนันท์ตั้งแต่คลิปสอนทำขนมพลอยเขินไปด้วย น้องตวงกับพี่แท็กเวลาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนแฟนกันเลย ดูเคมีเข้ากันตั้งแต่เวิร์กช็อปทำขนมแล้ว พอมีคนนึงพูดมาคนอื่นๆก็พลอยสนับสนุนไปด้วย จนตวงพรแก้มแดงเพราะความเขิน ไม่เคยอยู่กับธีรนันท์ท่ามกลางคนเยอะๆแบบนี้มาก่อน หลังจากเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แถมยังบอกใครไม่ได้อีกด้วย เลยอดประหม่าเล็กๆไม่ได้ เธอเหลือบตามาสบตากับเขาแล้วยิ้มแก้มแดง มีคนเก็บภาพแห่งความน่ารักไว้ ดูรูปนี้สิคะ น่ารักมากเลย น้องตวงกับพี่แท็กดูเหมาะสมกันมากเลย ขอเอารูปนี้ไปลงในกลุ่มได้ไหมคะ ให้น้องตวงเป็นเหมือนตัวแทนหมู่บ้าน พอให้เราได้จิ้น ว่าเมียมโนก็มีสิทธิ์ได้เป็นเมียจริง พอแอดมินชื่อบุตรพูดออกมา คนอื่นๆก็พลอยกรี๊ดกร๊าดกันไปด้วย เสริมกันเป็นทอดๆ พอมาดูรูปถ่ายแล้วมันก็น่าจิ้นจริงๆ มองตากันหวานชื่นเชียว เมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวว่าลงได้ บุตรก็จัดการเอารูปไปลงในกลุ่มทันที กับแคปชั่นตัวแทนหมู่บ้านของเราชาวเมียมโน แท็กตวง พอลงรูปได้ไม่นานก็มีคนคอมเมนต์ถามเข้ามามากมาย จนต้องปิดสัญญาณแจ้งเตือนเพราะมันเด้งตลอด ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เดี๋ยวพี่นกเล็กขออนุญาตพาน้องแท็กกับน้องน้ำตาลไปเตรียมตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ธีรนันท์กับตามิสายกมือไหว้ขอบคุณทุกคน และกอดลากันก่อนจะขอตัวเข้าไปเตรียมตัวก่อนจะประตูเปิด ทั้งธีรนันท์และตามิสาต่างเหลือบตามองดูแฟนของตนเอง ก่อนจะเดินกลับหลังเวทีเพื่อเตรียมตัวต่อไป คุณทิมเป็นยังไงบ้าง เห็นน้ำตาลในบทบาทนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ เขาไม่เคยตามน้ำตาลมางานแบบนี้ก่อนเลย ไม่เคยเห็นเธอในบทบาทนี้ พอมาเห็นก็พอจะเข้าใจแล้วว่างานของเธอสำคัญกับคนที่ชื่นชอบเธอมากแค่ไหน ต้องขอบคุณตวงพรที่พาเขามาดูให้เห็นกับตา วันนี้เขาพอจะเข้าใจงานของเธอมากขึ้นแล้ว เมื่อประตูเปิดแฟนๆจำนวน 300 คนก็กรูกันเข้ามาในฮอลล์ ทีมแอดมินก็ทำหน้าที่แจกของว่างกับเครื่องดื่มให้คนที่ต้องการ ครัวซองจาก Coffee The Paris ได้รับความนิยมมาก เพราะปกติกว่าจะได้กินต้องไปยืนเข้าคิวซื้อ แต่วันนี้มีทีมแอดมินนำมาแจก หลายคนรู้ว่าร้านนี้เป็นร้านที่แท็กธีรนันท์ไปเวิร์กช็อป และตวงพรเป็นคนสอนพระเอกผัวมหาชนให้ทำขนม เพราะหลายคนเห็นจากคลิปและจำเธอได้ ตวงพรเลยกลายเป็นดาราหน้ากล้องให้หลายคนมาขอถ่ายรูป ในฐานะเจ้าของร้านขนมชื่อดังที่มาแจกขนมในวันนี้ ในฐานะครูสอนธีรนันท์ทำขนมให้แท็กธีรนันท์และในฐานะตัวแทนหมู่บ้านของเรา ชาวเมียมโน ตามที่แอดมินลงรูปในกลุ่มเมื่อไม่นานมานี้ มากกว่าครึ่งที่มาในวันนี้เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มนั้น เลยได้เห็นรูปตัวแทนหมู่บ้านกันทั่วหน้า ซึ่งตวงพรก็ยืนยิ้มให้ถ่ายอย่างยินดี และยืนแจกขนมช่วยพี่ๆแอดมินคนอื่นไปด้วย เรียกได้ว่าการออกงานครั้งแรกของเธอ ในฐานะแอดมินกลุ่มเมียมโนประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาดไปมาก สวัสดีครับทุกคน เมื่อถึงกำหนดการตามเวลา ดีเจเอกวิน ดีเจชื่อดังของ CKKFM ผู้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ก็เดินออกมาเริ่มดำเนินรายการ เมื่อแสงสีเสียงบนเวทีพร้อม ดีเจเอกวินก็ปรากฏตัว ก็เรียกเสียงกรี๊ดให้กับคนรอชมคู่จิ้นของพวกเขา ได้ชัยโยโห่ร้องออกมาทันที ไหนขอเสียงคนรักแท็กน้ำตาลหน่อยเร็ว เสียงกรี๊ดดังสนั่นตามคำขอของเอกวิน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Meet and Greet ของแท็กธีรนันท์และน้ำตาลตมิสานะครับวันนี้ รวมพลคนรักแท็กน้ำตาลมารวมตัวกันตรงนี้เพราะเรามารอใครครับ เสียงตะโกนชื่อแท็กกับน้ำตาลดังออกมาจากด้านล่างเวที ป้ายไฟชูกันพึบพับ รวมไปถึงบริเวณซุ้มเครื่องดื่มและของหวาน ที่แอดมินเมียมโนยืนอยู่ก็เสียงดังไม่แพ้กัน ตวงพรก็ยกป้ายไฟขึ้นชูกับเขาด้วย เธอมองไปรอบๆ คนมากมายที่ล้วนแต่รักธีรนันท์ต่างยิ้มแย้ม ใบหน้ามีความสุข ตะโกนเรียกชื่อเขากันดังสนั่น วันนี้เธอเหมือนคนที่มีสองภาค ภาคแรกคือเมียมโนที่มาตามกรี๊ดผัวมหาชน ในภาคนี้เธอตื่นเต้นมาก เกิดมาไม่เคยมาร่วมงานแบบนี้มาก่อน มันตื่นเต้นและเต็มไปด้วยพลังของคนที่รัก ชอบในสิ่งเดียวกัน ทุกคนต่างยิ้มแย้มและมีความสุข ในภาคที่2ในฐานะแฟนตัวจริงของแท็กธีรนันท์เธอปลาบปลื้มแทนแฟนหนุ่มจนน้ำตาไหล ดีใจแทนเขาที่มีคนรักมากมายขนาดนี้ และภูมิใจในตัวเขามากๆ ที่น่ารักจนทำให้คนจำนวนมาก ชื่นชอบได้ขนาดนี้ นอกจากกลุ่มคน300กว่าคนที่มารวมกันตรงนี้ ยังมีการไลฟ์สดลงกลุ่มเมียมโนอีก600,000กว่าคนของเขา ให้ได้ชมบรรยากาศสดๆไปด้วยกัน เรียกได้ว่าทุกคนที่รักแท็กธีรนันท์ต่างส่งพลังงานส่งกำลังใจมาให้เขาทั้งนั้น ตวงพรไม่สามารถห้ามน้ำตาได้จริงๆ น้องตวงทิชชู่ค่ะ สมรศรีส่งทิชชู่ให้กับตวงพร เธอเข้าใจอารมณ์ของตวงพรดี เพราะใหม่ๆเธอก็เป็นแบบนี้ มันตื้นตันไปหมดที่เห็นคนที่รักที่ชอบในสิ่งเดียวกัน มารวมตัวกันและแสดงความรักต่อศิลปินในดวงใจ เธอเองก็เคยน้ำตาไหลมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน วันนี้ก็ไหลและเพิ่งเช็ดไป หันมาเห็นตวงพรแอดมินน้องใหม่น้ำตาไหลเหมือนกันเลยยื่นทิชชู่ให้ ขอบคุณค่ะพี่สีปลื้มเนอะที่เห็นคนที่รักพี่แท็กเยอะขนาดนี้ ตอนนี้เธอต้องหัดเรียกธีรนันท์ตามเมียมโนทั้งหลายของเขา ไม่ว่าแต่ละคนจะอายุเท่าไหร่ก็เรียกเขาว่าพี่ทั้งนั้น นึกแล้วก็อดขำไม่ได้ ว่าในที่สุดเธอก็ต้องเรียกเขาว่าพี่จริงๆ ขอเชิญทุกคนพบกับแท็กธีรนันท์และน้ำตาลตมิสาได้เลยครับ เสียงพิธีกรบนเวทีดึงความสนใจของเธอและสมรศรีให้กรี๊ดออกมาอย่างบ้าคลั่งต้อนรับศิลปินในดวงใจของพวกเขาธีรนันท์และตามิสาเดินออกมาในชุดที่ถ่ายรูปร่วมกับพวกเธอก่อนหน้านี้ ดนตรีเพลงประกอบละครหวานใจนายขนมหวานดังขึ้นธีรนันท์และตามิสาร้องเพลงคู่กัน แฟนๆร้องตามเสียงดังลั่นสนั่นฮอ ตวงพรมองไปรอบๆทุกคนต่างชูป้ายไฟชื่อเขากับน้ำตาลร่วมร้องเพลงไปด้วยสีหน้ามีความสุข มุมหนึ่งที่ด้านหลังเธอเห็นราชานนท์ยืนมองน้ำตาลด้วยแววตามีความสุขและเต็มไปด้วยความรัก เธอแอบเห็นความภูมิใจในตาคู่นั้น ดีใจไปกับตามิสา ที่คนรักของเธอจะเข้าใจงานของเธอเสียที เธอหันกลับไปมองบนเวที แท็กธีรนันท์ที่ยืนอยู่บนนั้น เปล่งประกายออร่าของความเป็นซุปเปอร์สตาร์ฉายชัดออกมา เขาดูหล่อและเท่มากๆในสายตาของเธอ และแน่นอนเธอภูมิใจในตัวเขาและยินดีกับตัวเอง ที่เป็นเจ้าของหัวใจผู้ชายที่มีแต่คนรักคนนั้น ตวงพรชูป้ายไฟขึ้นและโยกตัวตะโกนร้องเพลงไปพร้อมกับคนอื่นๆ แวบหนึ่งเธอคิดถึงชีวิตของตัวเองในช่วงสัก6 เดือนก่อนหน้านี้ขึ้นมา ในตอนนั้นเธอทำขนมอยู่ในครัวทุกวัน ชีวิตไม่เคยคิดที่จะมีแฟน ไม่น่าเชื่อว่าแค่ไม่กี่เดือน เธอจะสามารถกุมหัวใจของผู้ชายที่เป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศไว้ได้ นี่คงต้องยกความดีความชอบให้หมาม้าที่จุดประกายความฝันเรื่องการมีแฟนให้กับเธอ และช่วย support เธอทุกอย่างจนมีวันนี้ ตวง พวงมาลัยอยู่ที่ไหนไปกันเร็ว ไปคล้องพวงมาลัยให้แท็กกับน้ำตาลกัน ทีมแอดมินชวนเธอเดินไปที่หน้าเวที เมื่อแท็กกับน้ำตาลร้องเพลงจบลง และกำลังทักทายแฟนคลับ มีแฟนคลับเดินไปมอบดอกไม้และตุ๊กตาของอื่นๆให้ธีรนันท์และตามิสาจำนวนมาก ตวงพรคว้าพวงมาลัยแบงค์พันที่ทำไว้2 พวงออกมาจากกระเป๋า และเดินตามทีมแอดมินไปที่หน้าเวที ธีรนันท์หันมาเห็นเธอและทีมแอดมิน เขาก็รีบเดินมารับพวงมาลัย นั่งลงและก้มหัวลงมาให้เธอคล้องพวงมาลัยให้ และแอคท่าให้ช่างภาพเก็บภาพไว้ด้วย มีเพียงสายตาที่สบกันแต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะคนยืนรอเยอะเหลือเกิน เธอทำแบบเดียวกับตามิสาคล้องพวงมาลัยให้ และพอหันหลังกลับมาตวงพรเห็นรัชนนท์หอบดอกไม้ช่อใหญ่เดินสวนกับเธอ ขึ้นไปมอบให้กับน้ำตาล แอบมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันด้วย ทั้งคู่พูดอะไรบางอย่างต่อกันแต่เธอไม่ได้ยิน แต่ก็อดยิ้มและยินดีให้กับคู่รักห้องฝั่งตรงข้ามไม่ได้ คงจะเข้าใจกันเสียทีอย่าได้เลิกกันอีกเลย เธอขี้เกียจช่วยปรับความเข้าใจให้ วันนี้เธอมีความสุขจังมองไปบนเวที ธีรนันท์ยืนยิ้มอยู่บนนั้นกำลังโชว์เพลงที่2ที่ร้องเดี่ยวคนเดียว เขาพูดบางอย่างเข้าเพลง คนดูด้านล่างส่งเสียงกรี๊ดกราดกันใหญ่ ไหนใครอายุมากกว่าแท็กบ้างครับ ขอมอบเพลงนี้ให้กับสาวๆที่อายุมากกว่าแท็กทุกคน เสียงดนตรีในจังหวะสนุกดังขึ้น สาวน้อยสาวใหญ่ส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่น เมื่อธีรนันท์ร้องเพลงเด็กกว่าแล้วไงของ AB Normal หลายคนโยกและร้องเพลงตามเขา ตวงพรยิ้มออกมา นั่นสิ เด็กกว่าแล้วไง ในเมื่อวันนี้เขาเป็นแฟนกับเธอ และเป็นแฟนที่ดีมากด้วย อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยสักนิด ชักจะคิดถึงหมาม้าขึ้นมาแล้วสิ ที่หมาม้าเคยบอกว่าเธอเด็กกว่าแท็กทุกอย่าง มันเหมือนที่หมาม้าพูดจริงๆ ทุกวันนี้แท็กธีรนันท์ดูแลเธอดีมาก จนอยากจะอวยแฟนออกสื่อวันละหลายหน ว่าเขาดีมากแค่ไหน เสียดายที่ยังไม่สามารถทำแบบนั้นออกสื่อได้ ถ้าวันไหนมีโอกาสได้อวย เธอสาบานว่าเธอจะอวยยศของเขาเต็มที่ ให้สมกับความดีที่เขามีต่อเธอ